น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอีกสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
ครับตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับบ่าวแจ็คก็มาถึงที่ น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ว้าว เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมน้ำเสียโอ้โหสุดๆเลย เปิดทั้งสี่บานเปิดประมาณแค่นี้เปิดหน้าต่าง แล้วก็เอามุ้งครอบทุกบาน แล้วก็ด้านข้างนี่ก็ใช้ไอ้เนี่ยไอ้แผ่น กันแสงเข้ามายังไงยังไงนะครับสนับสนุนช่อง บ่าวแจ็คนะไบเกอร์ตะลอนไปทั่วเทเนอร์ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะครับ กาญจนบุรีนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนี่ก็คือเขื่อน อะไรนะเขื่อนท่าทุ่งนาง ท่าทุ่งนา ในระหว่างทางริมแม่น้ำแควใหญ่ก็จะมีที่พักเยอะแยะเลยนะครับอยู่ริมน้ำบรรยากาศงามงามดูดีท่านผู้ชมดูดิ เหมาะขนาดเลยนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมทางให้เฮาเลือกสรรหาแวะกินได้เต็มที่เลยนะครับอาหารนี่นะมีปะเลอะปะเต๋อเลยนะครับในระหว่างทางเส้นนี้นะครับขับรถนี่นะเพลินอกเพลินใจดีขนาดเลยนะบนถนนสายสามหนึ่งเก้าเก้านะครับที่พักบนแพบรรยากาศแบบนี้นะฟินดีขนาดบ่าวแจ็คยังบ่มีโอกาสได้มาพักแบบนี้เลยนะครับนานแล้วครับเคยพักมาครั้งหนึ่งสนุกนะครับถนนลาดหญ้าเอราวัณสามหนึ่งเก้าเก้า
น้ำตกเอราวัณเขื่อนศรีนครินทร์น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้น ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับอุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์
จ่ายตังค์เปล่า
ผ่านด่านตรงนี้ไม่ต้องเสียสตังค์นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เดินทางไปอีกประมาณอีกสี่สิบหกกิโลเพื่อที่จะไปถึงอุทยานศรีนครินทร์ไปนอนหนึ่งคืนนะครับที่ลานจอดรถห้วยแม่ขมิ้นนะครับตอนนี้เบาแจ็คก็ขับรถผ่านสะพานแม่น้ำแควใหญ่นะครับเปิดหน้าต่างดูนะครับบรรยากาศนี่สดชื่นดีขนาดดูต้นไม้เขียวขจีเลยนะครับเส้นทางถนนนะครับขับรถนี่นะเพลินดีขนาดเลยนะครับถนนนี่นะดีดี
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอีกสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
ในระหว่างเดินทางนะครับก็จะเจอถนนแบบนี้สวยงามแล้วก็วิวก็งามเนาะแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเขื่อนศรีนครินทร์เป็นช่วงๆนะครับเนี่ยเหมาะแต๊ๆเลยนะครับมองบรรยากาศสุดลูกหูลูกตาเพลินตาดีขนาดเลย
เขื่อนศรีนครินทร์ โอ้โห ชัน อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
เลี้ยวซ้าย
นี่
สองคนกับหนึ่งคันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเขตอุทยานแล้วนะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงสิบสองนาที อากาศมันอึมครึมนะครับ เหมือนทำท่าฝนจะตกหลายรอบแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ตกนะครับ
สำหรับทริปนี้นะครับ บ่าวแจ็คมาเที่ยวในวันเสาร์นะครับกะว่ามานอนหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ตอนเช้านี้ก็จะไปเดินดูน้ำตก พาท่านผู้ชมไปเลาะเลาะน้ำตกเนาะไปจนถึงลานกางเต็นท์ข้างล่างชั้นหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ชั้นสี่นะครับก่อนเข้าไปในลานก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรนะครับ
ก็ ครับตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับบ่าวแจ็คก็มาถึงที่ น้ำตก ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือลานกางเต็นท์ข้างบนนะครับ ข้างบนสุดเลยนะครับ
บ่าวแจ็คเคยมานอนกางเต็นท์ที่สนามตรงเนี้ยนะครับอ่าหนึ่งคืนนะครับ เจอฝนทั้งคืนเลยนะครับ อากาศหนาวด้วย
อ่าบ่าวแจ็คจะนอนในรถนะขี้เกียจเอาเอาเต็นท์มากาง เหมือนกับฝนมันจะตก ก็เลย เอา นอนในรถนั่นแหละเพราะว่าบ่าวแจ็คมากับอีแม่โอ้สวยไหม นี่ มันต้องยืนอยู่จุดโน้นจุดโน้นสวย ว้าว เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมน้ำเสียโอ้โหสุดๆเลย มาต้องมายืนตรงนี้ มองถึงสวย
ในระหว่างเดินทางนะครับ ถนนมันก็คดเคี้ยวเนาะเลี้ยวไปก็เลี้ยวมา อีแม่เมารถครับตอนนี้ครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มาเจอความงามเหมาะแหมแล้วนะครับ
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นสี่ฉัตรแก้ว นี่
สำหรับวันนี้นะครับบ่าวแจ็คก็ยังบัดลงไปอ่าเดินดูน้ำตกแต่ละชั้นนะครับอ่าตอนนี้ก็เก็บแรงไว้ก่อนเนาะนอนที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางเดินแอวเดินเลาะเลาะน้ำตกนะครับ
เย็นสบายขนาดไม่ได้ลงเล่นนะ <laughs> เพราะว่าอากาศมันเย็นนะเนาะคือ
สำหรับการเตรียมของนะครับมาที่นี่นะครับบ่าวแจ็คก็แค่พกอ่าเตาแก๊สมาเครื่องดื่มมาขนมนิดๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ที่นี่เรื่องอาหารนะไม่ต้องกลัวนะครับ มีอาหารอ่าคอยบริการให้นักท่องเที่ยวนะครับ หิวเมื่อไหร่ก็ไปกินได้เลย
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมเดินลงไปข้างล่างแต่ไม่รู้จะไปถึงชั้นหนึ่งหรือเปล่านะหรือไม่แน่นะบ่าวแจ็คอาจจะอ่าขับรถลงไปถึงชั้นหนึ่ง นี่มันก็เขาก็จะทำบันได ยาวไปถึงนู่นเห็นไหม เห็นไหมแต่ชั้นตรงนู้นน่ะ ชั้นตรงนู้นน่ะเล่นน้ำได้แต่ชั้นข้างบนนี้เล่นไม่ได้ครับ บริเวณจุดชมทิวทัศน์นะครับ กับบรรยากาศมองเขื่อน กว้างใหญ่ไพศาลมาก บรรยากาศเหมาะแหมแล้ว
ดูนกมันเจาะไอ้นี่ดิเธอมะละกอเห็นป่ะน่ะ
ไหนมะละกอ
เนี่ยมะละกอไม่เห็นเราออกเป็นต้นเลยนั่นก็ออกเป็นต้นเลยนะ
อ๋อ มันอันนี้มะละกอป่านะเนี่ย
เออก็นั่นน่ะดิ
มะละกอป่าจะไม่มีอ๋อมีเม็ดอยู่ด้วย
เออ อ๋อมีก็เหรอมะละกอ
โอเคก็ในลักษณะแบบนี้เนาะ เดินสำรวจไปเรื่อยๆป่ะ เธอไม่ไหวนั่งก่อนก็ได้ไหม เดินหน้าตาเดินแบบแบบคนเหนื่อยล้าเลยนะ เมื่อย นั่งรถมา นั่งรถมาตั้งแต่เช้าใช่ไหม
เมารถ
เออเมารถอีก
เมารถ
เออเมารถอีกเมาเมาตรงโค้งใช่ไหม
อืมเมาโค้งไม่ยิ่งกว่าพอพอกับปลาเลย
อืม
มุมนี้น่าไปจัง
นี่ไงร้านอาหารนะ
มุมนั้นนะดูดิ ไปแต่งตัวกันเนาะ
เออจะไปจังมาก ตรงนี้ก็ห้องห้องผู้ชายห้องผู้หญิงห้องอาบน้ำเยอะเหมือนกันนะมีห้องอาบนึงอาบน้ำก็มาอาบกันที่นี่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็คือร้านสวัสดิการร้านอาหารนะครับ นี่ ปีกไก่อะไรก็มี น้ำใส เธอเธอเอาส้มตำไว้ป่ะ หายเลี่ยนอ่ะเอาป่ะ มาแล้วมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นนี้เราจะสั่งเป็นกล่องนะครับมีอ่ากะเพราไก่ กะเพราไก่ไข่ดาวนะแล้วก็อ่าของอีแม่อีแม่อะไรนะ
กะเพราหมึก
กะเพราหมึกเสียงแหบเสียงแห้งเลยนี่กะเพราปลาหมึกราดข้าวเอาไว้กินตอนดึกนะครับตอนนี้ยังไม่หิวนะครับตอนนี้เราอยากกินแต่ไอ้ส้มตำ กินส้มตำก่อน มากินด้วยกันครับ ส้มตำเขาใส่มะกอกน้ำแบบ
ปลาร้าอะไร
อืม
อืม เอารถมาเดี๋ยวพี่จะเอาข้าวเหนียวกับไก่เพราะเรามีข้าวแล้วไง ข้าวเหนียวกับไก่
โอ้ได้
จ้ะ ชั้นล่างชั้นล่างก็มีร้านอาหาร
นี่
นี่ไงตรงนี้
แล้วก็เป็นคาเฟ่กาแฟร้านอาหารที่นี่ แต่ข้างล่างมันมีคาเฟ่ที่นี่
สำหรับคืนนี้นะครับ บ่าวแจ็คก็จอดรถนอนกันตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับลานกางเต็นท์เลย แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมที่นึงที่นอนจัดเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหลังข้างหลังรถนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ตอนแลงเนาะตอนเย็นแล้วอากาศนี่นะสดชื่นเย็นดีขนาดเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็นั่งกินพวกของดองของเปรี้ยวนะครับ พวกมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวๆเนี่ยชอบนะครับ แล้วก็มีข้าวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อยของมึงไม่เชื่อ ชีวิตที่พรหมลิขิต
ชีวิต ขนม
ชีวิตที่สนุกสนาน มีความสุขจะตาย
ตอนนี้ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็มากินข้าวตอนเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเมื่อตะกี้เรากินส้มตำตอนนี้เรามากินข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
ไม่อยากเลย
กะเพราปลาหมึก
กิน
ราดข้าว
กินก็ได้เนาะเจ็ดสิบบาท
หมดเรี่ยวหมดแรงอ่านั่งรถมา
เมารถ เมารถ
โค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาเวียนหัวจะอ้วกอาการเลยก็อ่าไม่สบายสมน้ำหน้า
ขนาดมาแล้วไม่ยอมบอกเลยว่าถนนคดเคี้ยวไปหาของเผ็ดกิน
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เงียบสงบดีขนาด อากาศนี่นะครับ ยี่สิบสี่ องศาครับ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เวลาตอนนี้ก็ประมาณแค่ทุ่มกว่าๆเองนะครับ เต็นท์แต่ละเต็นท์ก็นักท่องเที่ยวก็นั่งกิจกรรมอยู่หน้าเต็นท์ นั่งดื่มโน่นนั่งดื่มนี่กินโน่นกินนี่ประมาณนั้นนะครับ บอกเลยนะครับ อากาศที่นี่นะเย็นสบายขนาดเลย ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่ในรถนอนในรถนะ นอนแปลงเปิงเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมด เออ ครับตอนนี้ก็เวลากี่โมงแล้วแม่มัน แม่มันกี่โมงละ
ทุ่มสามสิบสอง
อ๋อ ทุ่มสามสิบสามเข้าอยู่ในรถแล้วนะครับ คืนนี้นอนในรถนะครับ ในลานกางเต็นท์
อ่าอะไรน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น กาญจนบุรีนะครับก็ตอนนี้บ่าวแจ็คก็นอนลักษณะนี้เอาเก้าอี้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ข้างหลังนะ เอาแขวนแล้วก็ตัวนี้ตัวกลางก็พับขึ้นพับขึ้นแล้วพอดีบ่าวแจ็คกับอีแม่ ไม่ตัวไม่สูงนะคือร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบหกอะไรเงี้ยก็ขามันเหยียดยาวได้เลยได้สบายเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไปที่เนี่ยเห็นป่ะ นี่ เนี่ย นอนได้สบายเหยียดยาวเนี่ยเหยียดได้เลย เห็นไหม เหยียดขาได้ได้สบายไม่ต้องรื้ออะไรมากไม่ต้องเป็นพิธีรีรอวีรีตองแล้วก็ที่นอนนี่ก็คือเป็นที่นอนแบบหนาๆนะเป็นที่นอนแบบหนาๆแล้วก็ ก็เนี่ยอยู่สองคนนอนสองคนได้สบายเลยแล้วตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังอ่า ชาร์จแบตเพื่อที่จะทำคลิปพรุ่งนี้ จะอ่าลงไปทำอ่า ที่น้ำตก ไม่รู้จะลงไปถึงข้างล่างหรือเปล่าเนาะ ก็อันนี้ก็พัดลมพัดลมก็ประมาณนี้เปิดเบอร์หนึ่งนะครับเปิดเบอร์หนึ่งเพื่อที่จะให้ มันอยู่เปิดกับเรานานๆแต่ที่แน่ๆบ่าวแจ็คก็เอา power bank มาโหลดคลิปบางช่วงบางตอน ก็ประมาณนี้อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน หลับละหลับละ เวียนหัวเวียนหัวตอนตรงที่ว่าขับรถขึ้นมาตรงนี้แหละ มันโค้งไปโค้งมา แต่ก็โอเคครับ นี่แหละ อันนี้กางเกงกางเกงนอน <laughs> กางเกงใส่นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ใส่กางเกงตัวนี้ ลงไปเล่นน้ำ <laughs> เพราะว่าโอเคบ่าวแจ็คเปิดหน้าต่างแล้วก็มีแอร์มุ้งครอบมุ้งครอบที่กันแมลง กันแมลงไม่ให้แมลงมันเข้ามาในรถเราได้นะเนี่ยไม่เห็นบินมาเลยเนี่ยไม่เห็นบินเข้ามา ก็ เปิดทั้งสี่บานเปิดประมาณแค่นี้เปิดหน้าต่าง แล้วก็เอามุ้งครอบทุกบาน แล้วก็ด้านข้างนี่ก็ใช้ไอ้เนี่ยไอ้แผ่น กันแสงเข้ามา ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงยังไงนะครับสนับสนุนช่อง บ่าวแจ็คนะไบเกอร์ตลอดไปทั่วเดเนอร์ เดี๋ยวนอนละเดี๋ยวโหลดคลิปแป๊บหนึ่งแล้วจะนอนละพักผ่อนละ เช้า มาทำต้มกาแฟก่อนต้มกาแฟ ดื่มกาแฟ กินก็ได้ไม่กินก็ได้นะกาแฟตอนเช้าอ่ะ แต่วันนี้เรามาปิกนิกกันใช่ไหม เราต้องกินต้องต้องกินให้มันจบหลักสูตร ของหม้อเมอร์พวกนี้บอกแยกล้างเรียบร้อยแล้ว หม้อนี้ไม่ได้ใช้นาน ลืมหมดว่ามันกางยังไง <laughs> ลืม ลืม เช้านี้กาแฟคนละแก้วพอ แล้วมีขนมปัง มาม่าโจ๊กมีนะ กบจะกินมาม่าโจ๊กด้วยเปล่า นี่ รอกันให้มันเดือด
ปิดแก๊สได้หมดเลย พอเหรอ
โอเค มันมีซองโอนตินเนี่ย
มีเยอะแยะ
แล้วเธอกินอะไรน่ะ
ต้องกินกาแฟ
อ่าแล้วแล้วอะไรเนี่ยกินอะไรเนี่ย
โอวัลตินของแกไง
แล้วกาแฟใส่ดีจะดึงใส่
ทำไมเธอทำโอวัลตินสองซองเลยเหรอ
ก็ไม่รู้เห็นก็เลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปเลยไม่โอวัลตินสองซอง
มันกินโอตินด้วยเหรอ
เออใส่ไปแล้วก็กินโอวัลติน
ทำไมอ่ะ
ทำข้าง
นั่นมันคืออะไรเนี่ย
ไอ้แยม
เครื่อง กาแฟนั่นเหรอ
แยมเนี่ยแยมไข่ไข่ไม่ใช่
นี่ขนมปังเช้านี้ <laughs> โอวัลตินกาแฟ แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวถ้าหิวนะค่อยหาก๋วยเตี๋ยวกิน ใช่ไหม ใช่ไหม
เจออีกเลย
จานอันนั้นเป็นไหน
อะไรนะ
มีจานของมัน คือวางไว้ไหน
แค่นั้นไม่ใช่เหรอคะ
มีจานใช้ถุงนี่
อ่าทำใจสั่นพอดีใครจะกินทีสองถุง
อ่าว่ามันจืดไม่ใช่เหรอ
ก็รอใส่น้ำที่เยอะเลยบอกว่าอย่าใส่ใส่
มันมึงเป็นแม่กูไง
ที่ใส่ไม่ดีสั่งอะไรไม่ค่อยทำ จืดเลยชื่อ
สวัสดีตอนเช้าครับ กว่าจะเคลียร์ของในรถเรียบร้อยเนาะกว่าจะเก็บของ
แปดโมงหนึ่งนาที
ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้านะครับแปดโมงหนึ่งนาที เดี๋ยวเบาเจ๊กจะพาท่านผู้ชมลงไปสำรวจ อ่าน้ำตกข้างล่างนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะ แต่เบาเจ๊กเคยไปแล้ว แต่ตอนนี้เบาเจ๊กจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ไหมมึงบางอีกก็มึงบาง นี่อันนี้คือคือชั้นบนสุดนะครับนี่ สวยงามมากๆเลยเหมาะขนาดนี่นี่บันดึงบันไดเขาก็จะทำสะพาน ลงไปเมื่อก่อนตอนที่เบาแจ้งมานู่นนะตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ บันไดอะครับ ก็แสดงว่าหลายปีเหมือนกันเนาะ ที่ไม่ได้มาที่นี่ โอ้โห <laughs> ชอบ ชอบบันไดอย่างเงี้ย